หนึ่งในเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งแถบอีสานได้กล่าวเอาไว้ว่า หากครั้งใดนั้นที่ท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้ว ให้นำน้ำผึ้งมากรอกที่สรีระของท่าน และก็นำร่างของท่านนั้นยืนขึ้น เพื่อวันใดที่ลูกศิษย์ลูกหาเดือดร้อนมีคนมากลั่นแกล้งมีคนมาทำคุณไสยใส่ผีมาหลอกนะอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่มาทำร้ายลูกศิษย์ของท่าน นะท่านจะได้ไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที นำร่างท่านยืนไว้มีไม้เท้าท่านจะได้ไปหาด้วยความรวดเร็วกว่าเดิม นะครับนี่คือหนึ่งในคำกล่าวที่ผมได้แปลความหมายนะเป็น ภาษาที่เข้าใจง่ายตามแบบฉบับของบ้านมีดครูอ๋อให้ทุกท่านได้ฟังเป็นคำกล่าวของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดสุรินทร์นะเป็นแถบอีสานที่เลื่องชื่อนะครับว่าท่านเนี่ยมีวัตถุมงคลที่สร้างอิทธิปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายให้กับลูกศิษย์ลูกหาซึ่งแน่นอนครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พยายามตามหาเหมือนกันในช่วงก่อนหน้านู้นเมื่อหลายปีก่อนผมเคยได้เอามาแบ่งปันกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของราคาเนี่ยไปคนละเรื่องเลยนะครับราคาค่อนข้างสูงแล้วก็หาได้ยากด้วยนะครับซึ่งของแท้ก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเองได้นำงานวัตถุมงคลซึ่งก็ได้มา10เล่มนะแต่ว่าปล่อยไปในไลฟ์สดไปแล้ว1เล่มนะครับ ก็จะเหลือทั้งหมด9เล่ม เป็นวัตถุมงคลของศิษย์สายตรงของหลวงปู่หงส์นะครับ ก็คือหลวงปู่เจ้าคุณพรหมมาวัดยานนาวานะครับกรุงเทพมหานคร เป็นศาสตราวุธอาคม ที่ เขาเรียกว่าได้มีการนำตำราของครูบาอาจารย์อย่างของหลวงปู่หงส์เนี่ยเอามาประสิทธิ์ประสาทเลขยันต์ขึ้นมา ให้เต็มเปี่ยมที่สุดเท่าที่จะเต็มเปี่ยม นะได้แล้ว แล้วก็ได้ถือกำเนิดเป็นวัตถุมงคลนะครับรุ่นนี้ขึ้นมา ครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ศาสตราวุธนะครับเนี่ยนะฮะเป็นมีดแบบศาสตราวุธที่เอาไว้ใช้ป้องกันตัวนะครับเล่มนี้เป็นไซส์ขนาด5นิ้ว จะมีการสร้างทั้งหมด199เล่ม แต่ถ้าเป็นขนาด 0.5 นิ้วเนี่ย จะมีการสร้างอยู่299เล่มที่พูดมาเมื่อสักครู่เป็นใบมีดนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบควานช้างแบบนี้เนี่ย จะมีให้แค่19เล่มเท่านั้นซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้เล่มนี้มา1เล่มนะครับซึ่งเป็นเล่มของผมเองนะครับเล่มใหญ่ไซส์ควานช้างเนี่ยนะครับเป็นมีดหมอที่ตั้งใจว่าจะเอาไปประจำร้านของผมเลยเนาะ นะครับซึ่งผมก็จองทันอันเนี้ยผมจองทันต่อโค้ดกรรมการรอบเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นหมายเลข2นะครับเล่มนี้เป็นไซส์ขนาดควานช้างเนาะแต่ที่ผมพอจะแบ่งปันให้ได้เลยก็คือจะเป็นรุ่นไซส์ขนาดใบมีด5นิ้วนะครับยาวรวมประมาณ9นิ้วก็คือจะเป็นรุ่นนี้ เนี่ยนะครับที่ผมถือขึ้นมาเนี่ย ในรุ่นนี้เนี่ย พกพาได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วเอาไว้ใช้เวลาไปนอนที่โรงแรม เรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมากวนใจเหมือนมี สิ่งที่ไม่เป็นมงคลสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้มากลั่นแกล้งเรามองไม่เห็นนะครับให้ดึงมีดออกไว้นะครับ นิดนึง นะประมาณนี้ให้โผล่ที่เห็นยันตรีที่สิงเหก็ได้นะครับหรือจะให้เห็นมุมนี้ก็ได้เช่นกันแล้ววางไว้บนหัวนอนนะครับ จะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งนะครับนอนหลับแบบไม่มี วิญญาณหรือว่าอะไรมากวนนะครับตามความเชื่อของคนไทยเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยในการปลุกเสกนะครับในรุ่นนี้เนี่ยมีการปลุกเสกทั้งหมด3วาระ ครั้งแรกที่มีการปลุกเสกเนี่ยเป็นพิธีพุทธาภิเษกนำฤกษ์วาระที่1ครับเป็นการปลุกเสกมวลสารเมื่อวันที่1มีนาคมปี 2568 นะครับที่วัดยานนาวากรุงเทพมหานครนั่นคือในวาระที่1วาระที่2เนี่ยได้รับเมตตาจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโท กับหลวงปู่ศิลาที่โด่งดังเนี่ยแหละครับผม ได้มาร่วมอธิษฐานจิตภาวนาเจิมนำฤกษ์แล้วก็มีจานแผ่นยันนะครับที่เป็นชนวนด้วยสำหรับในเขาเรียกชนวนมวลสารของเล่มนี้ นะครับเมื่อประมาณวันที่26มีนาคมนะครับ ถัดมาในวาระที่3เนี่ยก็มีการพิธี พุทธาภิเษกเป็นวาระสุดท้ายโดยหลวงปู่พรหมมานะแล้วก็พระสงฆ์อีก9รูปนะครับมาสวดเจริญชัยมงคลคาถาแบบตลอดพิธี ก็เท่ากับว่าเล่มนี้ก็คือเต็ม3วาระในการปลุกเสก นะครับก็จะเป็นมงคลที่ดีเยี่ยมเลย บริเวณฝักเนี่ยจะมีการจานด้วยหมึกสีทองนะครับโดยอักขระที่จานจะเป็นพระคาถาณเมตินะครับณเมติ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นยันนะเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็จะมียันมิตอกตรงกลางนะครับผมนะพุทธสังมิ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นมะอาอุนะครับ มะอาอุนะ ก็เป็นพระคาถาแก้ว3ประการบริเวณตรงด้านล่างเนี่ยจะมีจีวรที่ปลุกเสกของหลวงพ่อนะใส่มาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆบริเวณตรงกลั่นมีดเนี่ยนะครับจะเป็นนาค แบบนี้เลย นะมวลสารแบบเข้มขลังเนาะความ ไม้เนี่ยเป็นไม้ดำนะครับ ไม้ดำ นะมะค่าดำหรือมะค่าแต้นะครับเป็นไม้ดำแบบนี้ รุ่นนี้มีการสร้างทั้งหมด199เล่มนะครับอยู่ที่ผม9เล่มแล้ว นะแม้รัดออกแบบมาสวยงามนะครับแต่ว่าจะใกล้เคียงกับสไตล์การทำแหมรัดเนี่ยของช่างพายุหะเลยนะครับนะ ใกล้ๆกันเลยแบบนี้ ดึงใบมีดออกมาเนี่ยเราจะใช้ลักษณะการดึงแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาเก็บมีดเนี่ยตามสไตล์มีดของทาง ฝั่งแถบ อีสานนะครับเขาจะมีการออกแบบให้เหมือนมีดที่ใช้งานจริงก็คือเวลาเก็บแล้วเนี่ยใช้การกดลงมาปั๊บเนี่ยนะครับผมมีดจะไม่ร่วงซึ่งจริงๆแล้วต่อให้ไว้แบบนี้ก็ไม่ร่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่า fitting เนี่ยออกแบบมาดีเหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่าเวลาจัดเก็บจริงๆเขาจะเก็บแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะดึงโดยตรงแบบนี้ไม่ออกให้กดที่ด้านหลัง นะครับแล้วก็ดึงออกมาจะง่ายกว่านั่นเองนะครับ อักขระเต็มแผ่นสวยงาม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับผมพามาดูทีละส่วนนะครับเนาะ ในส่วนนี้เนี่ย จะมียันตรีนิสิงเหนะอยู่ที่บริเวณด้านล่าง นะครับเนี่ยพามาดูเนาะความเข้มขลังเนี่ยของยันตรีนิสิงเหเนี่ยหลายท่านเคยทราบแล้ว นะในประวัติที่มีการเล่ากันมานะครับกันผีได้ดีนักแล หรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะครับในสมัยก่อนเขาใช้ยันนี้เอาไว้หลังเหรียญองค์พระของท่านเพราะว่าเชื่อกันว่าความเป็นมงคลนั่นเองนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ เวสสุวรรณสะคาถาวุธัง นะครับตรงนี้ก็เป็นคาถาอาวุธนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็น มงกุฎพุทธเจ้านะครับอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธ นาเมอิ อิเม นาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอินะครับ ก็เป็นพระคาถามงกุฎพุทธเจ้า ตรงปลายเนี่ยเป็นยันกระบองไขว้นะครับที่เป็นคาถาพระเจ้า5พระองค์ก็คือจะเป็นนะโมพุทธายะ แล้วก็อุดด้วยอุณาโลมอีกทีนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นการอุดด้วยอุณาโลมบริเวณปลายนะครับพระคาถาว่ากันไว้เป็น นะโมพุทธายะนะมะพะทะก็คือหัวใจธาตุทั้ง4นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีหลวงปู่พรหมมานะฮะ วัดยานาวาแบบนี้เลยครับผมเลขยันก็จะสวยๆเลย การผูกยันขึ้นมานะครับในบริเวณตรงกลั่นมีดนะครับสวยมากอุดด้วยอุณาโลมนะครับตอกยันพุทธไปด้วย แล้วก็เลขโค้ดเล่มนี้คือ28นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเลขโค้ดอะไรบ้างเพราะว่าในทุกเล่มเนี่ยก็สุ่มเลขโค้ดมานะครับเนาะท่านใดที่ได้ไปเนี่ย เลขโค้ดจะไม่เกิน199นะครับจะไม่เกินนั้น โอเคนะครับเนาะเล่มนี้เนี่ยผมเหลืออยู่9เล่มพอดีเลยเป็นมงคลมากนะครับ ปล่อยบูชาเล่มละ 1,900 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ รับประกันแท้ให้อันนี้ก็คือหมดแล้วน่าจะหมดเลยเพราะว่ามีแค่199เล่มแล้วเขาก็แบ่งกันไปแล้วนะครับในตอนจองเนี่ย ผมจองเล่มใหญ่มาส่วนเล่มเล็กเนี่ยนะครับมา รับตอนที่ออกจากการจองแล้วนะครับออกจากพิธีพุทธาภิเษกแล้ว นะก็ถือว่าราคากำลังดีนะครับถ้าหลังจากนี้ไป มีการตามหากันมากยิ่งขึ้นนะครับเล่มนี้น่าจะมูลค่าเพิ่มเนาะแต่ผมก็คิดว่าเวลาบูชาวัตถุมงคลเนี่ยอย่าไปเล็งเรื่องของมูลค่าที่แบบมันจะเพิ่มหรือลดนะครับไม่งั้นมันจะบูชากันแบบ เครียดๆบูชาแล้วรู้สึกไม่โปร่งไม่โล่งนะครับแต่ถ้าในงานวัตถุมงคลแบบนี้เนี่ยบูชากันด้วยความศรัทธาบูชาด้วยอักขระครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่หง นะมันจะมีความเป็นมงคลยิ่งกับชีวิตเราด้วยนั่นเองนะครับได้ไปพร้อมบัตรรับประกันพระแท้ให้นะครับนะ1ใบเดี๋ยวเลข28เพราะมีอยู่9เล่มนะครับนี่เลข28เวลาได้ไปก็ไปคู่แบบนี้เลยนะครับพร้อมบัตรรับประกันพระแท้นั่นเองนะครับเนาะ โอเคครับ 1,900 บาทฟรีค่าจัดส่งรับประกันแท้ให้นะครับขอให้เป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะครับผม ส่วนในรายการอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราพบกันในไลฟ์สดนะครับวันพุธเวลา 20 นาฬิกา นะครับผม ก็เราจะไลฟ์สดกันนะทุกวันจันทร์วันพุธ แล้วก็วันศุกร์วันเสาร์นะครับเวลา 20 นาฬิกาหากว่าวันไหนมีการคาดเคลื่อนหรือว่าไม่ได้ไลฟ์ในวันนั้นนะครับจะขยับไปเป็นวันถัดไปให้ นะครับเพราะว่าเป็นการชดเชยบางทีติดภารกิจนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งทุกอย่างไว้ในชุมชนของ YouTube บ้านมีดครูอ๋อนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ